ครับขออนุญาตนะฮะพอดีน้องก็มาร้องผมฮะขอความเป็นธรรมผู้สื่อมวลชนและกองปราบพร้อมด้วยทนายเจสครับ น้องอย่างนี้ฮะก็เปิดสถานพยาบาล พูดง่ายเลี้ยงคนแก่ที่ส่งไปตามบ้านในกรุงเทพมหานครนะฮะ ก็เสร็จแล้วเราก็น่าสงสารน้องก็มีการข่มขู่คุกคามว่าจะ ใช้คำว่าจะลงแขกลูกสาวขู่ฆ่า ทำให้เนี่ย เขากลัว เดี๋ยวผมจะให้น้องเนี่ยเล่าให้ฟังว่าสาเหตุกลัวเพราะอะไรและทำไมถึง กลัวมากเชิญเลยครับ พูดดังๆฮะสวัสดี
สวัส สวัสดีค่ะหนู
ดังๆครับ
ศูนย์ บุญตาเนอร์ซิ่งโฮมนะคะ คือก่อนหน้านี้ค่ะ มีน้องคนนึงเขามาขอดีลงานค่ะ แล้วเราก็ปฏิเสธการดีลงานเขาไป แล้วก็เออเขาเอาไปโพสต์ตามกลุ่มโฆษณาตามเพจตามกลุ่มหางานนะคะว่าศูนย์เรา ไม่ดีอะค่ะเปิดไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เราก็เลยเอาข้อความเหล่านั้นไปแจ้งความค่ะ แล้วก็ ทางคู่กรณีเขาก็ ให้เราส่งข้อความมาทางในเพจของเราให้เราไปถอนแจ้งความ ถ้าเราไม่ถอนแจ้งความเขาก็จะจ้างมือปืนมายิง มาทำร้ายอะค่ะ แล้วก็จะจ้างขี้ยาแถวในซอยศูนย์นะคะให้มาข่มขืนลูกสาว ซึ่งเรามีลูกสาวสามคนค่ะ คนเล็กอายุเก้าขวบค่ะ แล้วก็คนกลางอายุสิบห้า สิบห้าปีค่ะ แล้วก็คนโตยี่สิบสองปี ซึ่งเราก็ทำงานกลางคืนด้วยนะคะ คือขึ้นเวรเนาะรับจ้างเข้าทุ่มนึงเลิก เอ่อเช้าบางทีก็เข้าเช้าออกทุ่มนึงค่ะ แล้วก็ลูกสาวก็ทำงานโรงพยาบาลเนาะเราก็ ห่วงความปลอดภัยของลูกอะค่ะ หัวอกคนเป็นแม่เนาะ ก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเราก็ไม่เราก็ไม่กลัวเนาะเราก็กลัวเขาจะไปทำร้ายลูกเราอะค่ะ ไม่อยากให้เหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นกับลูกค่ะ ก็ฝากพี่ๆด้วยนะคะ ขอความเป็นธรรมให้กับเราด้วยค่ะ
ใครที่ใครมาส่งมือปืนจะมาฆ่า ไม่ต้องเอ่ยชื่อใครฮะที่บอกจะมาฆ่ามือปืนส่งมา
เอ่อ คู่กรณีค่ะ ที่เราไปแจ้งความไว้ค่ะ
แจ้งไว้ที่ไหนฮะ
เอ่อสน บุคโลค่ะกับสามเอ่อ
ครับ
สน บุคโลแล้วก็สนบางเขนค่ะ
เมื่อตอนไหนฮะไปแจ้งไว้
เมื่อต้นเดือน ต้นเดือนที่ผ่าน
ต้นเดือนที่ผ่านมาใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
ความ อะไรบ้าง
แจ้งความอะไรมั่งบอกผู้
ก็เขาส่งข้อความมาค่ะ ที่ว่าจะ จ้างมือปืนมายิง ยิงเราแล้วก็ เอ่อจะให้ พวกขี้ยาในศูนย์นะคะมา ลากลูกสาวเราไปข่มขืนค่ะ
คู่กรณีเนี่ยเคยเราเคยทำงานร่วมกันกับเขาเนี่ย
เขาเคยมาขอดีลงานกับเราค่ะ คือเราเปิดจัดส่งพนักงานตามบ้านตามโรงพยาบาลค่ะ แล้วเราปฏิเสธเขาไปค่ะ คือว่าของเราก็มีทีมงานของเราอยู่แล้วประมาณนี้ค่ะ
เป็นคู่แข่งกัน
พูดต่อเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นคู่แข่งกันค่ะ
รู้รู้จักกับเขาดีไหม
เอ่อไม่เคยรู้จักค่ะ
ไม่รู้จักเลย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเขามีเบอร์มีอะไรเขาเขาข่มขู่ทางไหน
ทางเพจค่ะ
โอเค
ค่ะ
inbox มาในในใน Messenger ใช่ไหมเพจเรา
ค่ะ Messenger แล้วก็เพจเอ่อไลน์ค่ะ ของศูนย์บุญตาค่ะ
แล้วแล้วเราได้โต้ตอบเลยไหมเวลาเขาเขาเขา inbox เข้ามา
ไม่มีค่ะ ส่วนมากจะเป็นเขาค่ะ พิมพ์มาแล้วเราก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรค่ะ
มันโกรธแค้นอะไรกันนักหนา
อืมทำไมถึงเราจ้างมือปืนจะมาเก็บ
อันนี้ ทางเราก็ไม่ทราบอะค่ะ ก็ตั้งแต่ปฏิเสธกันไปแล้วคือเขาเจาะจงให้เราไปถอนแจ้งความอะค่ะ แต่เราก็ไม่ได้ไปถอนแจ้งความ
นี่ คู่คู่กรณีเราเนี่ยเป็น nursing care เหมือนกัน
ค่ะหอจคค่ะ
เออ
Nursing Care เหมือนกัน
แล้วดูแล ผู้สูงอายุ ของเราก็ดูแลผู้สูงอายุเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เป็นคู่แข่งกันไหม
ใช่ค่ะ
ของเรามีมีคนใช้บริการเราเยอะไหม ผู้สูงอายุที่ที่
ประมาณกี่คนครับ
ที่อยู่ในการดูแลเรา
เอ่อมีร้อยสามสิบเจ็ดเคสค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ด
แล้วก็ไม่รวมทั้งเอ่อที่แบบเฝ้าไข้รายวันนะคะ เป็นพาร์ทไทม์
ต่างหาก
ค่ะต่างหากค่ะ
เคยแย่งลูกค้ากันไหม
ไม่นะคะ ส่วนมากที่ลูกค้าที่ติดต่อมาก็จะติดต่อมาทางเพจเราโดยตรงค่ะ
ของใครเปิดก่อนกัน
เอ่อของเราเปิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาปีที่แล้วค่ะ
ของเขาอ่ะ
ของเขา
เขาเปิดก่อนหรือเปิดหลังเรา
เขาทำมาก่อนค่ะ
เรามาก่อน
ใช่ค่ะ
เราก็มาแย่งลูกค้าเขาไหมเนี่ย
ยืนยันว่าไม่มีปัญหานะยืนยันนะครับ
ไม่ค่ะ ค่ะยืนยันค่ะว่า
ลูกค้าเก่าเขามาอยู่กับเราก็ล่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
ใช่ค่ะ
พื้นที่ไหน
พื้นที่ไหนครับ
เอ่อ บุคโลค่ะ ของเราคือรับเฝ้าไข้ทั่วประเทศค่ะ ใช่ค่ะ ก็ แล้วก็ตั้งแต่คือเขาเข้าไปโจมตีในเพจของเราอะค่ะ ก็หาว่าเราโกงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ว่าเราดูแลพนักงานไม่ดีจดเอ่อขึ้นทะเบียนไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ค้าแรงงานต่างด้าว
ถูกไหมครับจริงไหม
จริงไหม จริงไหมที่เขากล่าวหามา
ไม่จริงค่ะ
มีหลักฐานไหม
มีหลักฐานค่ะ
มาแสดงไหมวันนี้ที่เราเปิด
วันนี้มีมีค่ะ มีหลักฐาน
ถูกต้องตามกฎหมายนะ
ค่ะ
เริ่มมาคุกคามเมื่อไหร่ครับ
เริ่มตั้งแต่ เอ่อเดือนสิงหาปีที่แล้วค่ะ
ตั้งแต่เราเปิดเลยสิงหาปีแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราก็เปิดหกหกหกใช่ไหมสิงหาหกหก
ค่ะ
ตั้งแต่เราเริ่มเปิดก็เข้าเขาก็ inbox มาเลย
ใช่ค่ะ
เรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
ค่ะ ยันปัจจุบันนี้ก็ยัง ยังโดนคุกคามอยู่ค่ะ
ได้ติดต่อเจรจาเขาไหมป่ะ
เคยเคย เขาเคยติดต่อมาค่ะ
เขาติดต่อมาหาเรา
ใช่ค่ะให้เราไปถอนแจ้งความอย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าแล้วทีเนี้ยที่บอกแจ้งความเนี่ยบุคโล กับ
บางเขน
บางเขน
ค่ะ
ทำไมมันแตกต่างคนละคนละนี่เลย
เป็นเพราะอะไรอ่ะบอกให้
คนละ
คือ
เข้าใจครับ
คือก่อนหน้านี้ค่ะอยู่ที่เราตั้งศูนย์อยู่ที่ตากสินยี่สิบสามค่ะเขตบุคโล
อืม
แล้วคราวนี้ เมื่อตอน เอ่อเดือนมกราค่ะที่ผ่านมา คือหลังจากที่เขาคุกคามมาเรื่อยๆอะค่ะรถเราโดนทุบ แล้วก็แฟนเราก็เลยบอกว่าให้ย้ายมาอยู่บางเขนเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็อยู่ในสายตาเขาเขาจะได้ดูแลความปลอดภัยเราได้ค่ะ
แฟนเราเหรอฮะทำงานเป็นอะไรครับ
อยู่ที่บางเขนค่ะเป็น
เป็นอะไรฮะ
รับราชการอยู่ค่ะ
รับราชการเป็นอะไรล่ะ
ทหารค่ะ
อ๋อเป็นทหาร
แล้วแล้วไอ้กรณีรถโดนทุบเนี่ยแจ้งความ
ไม่ได้ไม่ได้แจ้งความค่ะเพราะเรา
อ้าวทำไมไม่แจ้งอ่ะทำทรัพย์สินถูกทำลายไม่แจ้ง
คือตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไรอะค่ะ
อ้าวมันก็มันก็ต้องแจ้งเอาไว้ก่อนแล้วเป็นหลักฐาน เตรียมประกันหรือไม่มีไม่มีประกันรถไม่มีประกัน
ประกันชั้นหนึ่งค่ะ
แล้วแล้วแล้วประกันเคลมได้อะไรเนี่ยไม่แจ้งความ
เคลมได้ค่ะเป็นแบบ เอส เอฟ หรือเราเสียเสียเงินเองอะค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเสียเงินเอง
แต่ไม่รู้ว่าใครใครไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ
ใช่ค่ะหาคนทำไม่ได้ค่ะเพราะว่ารถจอดอยู่ที่หน้าศูนย์
หน้าศูนย์
ใช่ค่ะ
รถนี่เป็นรถยนต์หรือรถ
รถยนต์ค่ะ
รถยนต์ใช้ส่วนตัวหรือเป็นของ
ของส่วนตัวค่ะ
มีติดติดป้ายสัญลักษณ์อะไรของ เนสซิ่งแคร์เราไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มี
ก็ไฟท้ายค่ะโดนโดนทุบ
รถไฟท้าย
ใช่ค่ะ
เสียหายประมาณเท่าไหร่
ก็ที่ทำไปคือที่ไปทำที่อู่อะค่ะอู่เขาเรียกค่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
จุดเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรื่องทั้งหมดนะฮะบอกเลยครับที่ให้เราเสียหาย
คือ หลังจาก หลังจากที่โดนคุกคามอะค่ะเขาก็เข้าไปตามเพจพอเราโพสต์หางานปุ๊บเขาก็ไปโพสต์โต้ตอบอะค่ะว่าศูนย์เนี้ยมีคดีความอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยโกงลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าเขาก็แคปอีตรงนั้นนะคะเข้ามาบอกกับเราบอกว่าขอยกเลิกนะคะคือไม่อยากไม่อยากทำงานกับคนที่มีคดีความอะค่ะ
ที่ไม่มีลูกค้าไม่มีอะไรพูดเลย วันนี้ยืนยันบอกที่ว่ามีไหมพี่น้องประชาชนจะได้รู้พูด
ตอนนี้ก็คือลูกค้าคือทยอยคืน คืนสัญญาจ้างอะค่ะเกือบหมดเลยค่ะจากรายได้ของเราที่เคยเอ่อ เหยียบเกือบล้านนะคะเก้าแสนกว่า ตอนนี้รายได้ของเราเหลือ แค่แสนต้นๆเองอะค่ะ
เขาเขาเขาส่งมาให้ลูกค้าดู
คือไม่ค่ะ คือกลุ่มมันเป็นกลุ่มสาธารณะค่ะ ลูกค้าเขาเข้าไปเห็น
กลุ่มสาธารณะเขาไปโพสต์ในกลุ่มสาธารณะ
เขาก็เลย ค่ะ
กลุ่มรับงานดูแลผู้สูงอายุนี่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปใส่ไปใส่ชื่อไอ้ nursing care ของเรา
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเราได้เข้าไปโต้ตอบไหมอธิบายไหมในในในกลุ่มสาธารณะ
เราไม่ได้โต้ตอบค่ะ
ไม่ได้อธิบาย
ค่ะ ไม่ได้เข้าไปอธิบาย
ค้ายกเลิก
ค่ะ แต่เรา
ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ที่โดนโดนก็โจมตีเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ทำให้ลูกค้ายกเลิก
เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก มกราค่ะ ยันปัจจุบันเนี้ยค่ะ
แล้วที่ไปแจ้งความไว้สองท้องที่เขาทำอะไรบ้าง
ก็
สุโลและบางเขน
ตอนนี้ ตอนนี้เขาบอกว่าอยู่ใน ขั้นตอนการ สอบสืบสวนสอบสวนค่ะ
สอบสวน
ค่ะ
เราก็ชี้แจงอ่ะพี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนที่ว่าเขากล่าวหาเราว่าศูนย์เรามีคดีอ่ะมีไหมเราบอกสิครับ
ไม่มีค่ะ
ยืนยันนะ
ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ศูนย์เราไม่เคยโกงเงินนายจ้างค่ะ แล้วก็ที่เขาบอกว่าเราเคยติดคุกมีคดี เราไม่เคยมีคดีมาก่อนค่ะ สามารถเช็คประวัติของเราได้ค่ะ
เช็คได้ที่อาชญากรรมสำนักตำรวจแห่งชาตินะ
ค่ะ
ไม่มีนะยืนยันตรงนี้นะครับ
ยืนยันค่ะ ของเราไม่มีค่ะ
จะได้ไม่เข้าใจผิดครับไม่มีนะ
ใช้แรงงานต่างด้าวไหม
ใช้แรงงานต่างด้าวไหมฮะที่ศูนย์
ไม่มีไม่มีค่ะ
มีต่างด้าวหรือคนไทย
เคยมาสมัครงานค่ะ แต่เขาก็มีเอกสารครบค่ะ
ตามกฎหมาย
ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ มี เอ็ม โอ ยู ทุกคนค่ะ
สวัสดีครับพี่พี่สื่อมวลชนนะครับ ก็วันนี้ครับพาผู้เสียหายครับ เข้ามาร้องที่กองปราบครับ
ขู่ ขู่ฆ่าเนี่ย
เนื่องจาก โดนข่มขู่มาคุกคามตลอดครับตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วครับ โดยการข่มขู่เนี่ย ก่อนก่อนที่จะเริ่มข่มขู่ครับ เขามีการไปโพสต์ตามกลุ่มที่เอาไว้หางานนะครับ หางานเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วย มา discredit ครับมาว่าศูนย์ของผู้เสียหายเนี่ยศูนย์บุญตานะครับว่า โกงบ้างหรือว่าดูแลไม่ดีบ้างทำให้ บุคคลภายนอกครับที่เขาอยู่ในกลุ่มซึ่งมีประมาณหลายหมื่นคนนะครับ มองศูนย์เนี่ยครับเป็นบุคคลที่ทำผิดไปแล้วนะครับ โดยที่ไม่ได้มีโอกาสได้แก้ตัว พอหลังจากนั้นครับ ทางทางผู้เสียหายเนี่ยก็เลยไปแจ้งความก่อนเป็นหมิ่นประมาทนะครับเพราะว่าทำให้เราเสื่อมเสียทั้งชื่อเสียงนะครับ แล้วก็เสื่อมเสียทั้งรายได้ที่ที่เคยมีนะครับ เราไปแจ้งความ ผมคิดว่าหลังจากที่เราแจ้งความเนี่ยครับทำให้ผู้กรณีครับไม่พอใจครับไม่พอใจว่าตัวเองโดนโดนมีคดีแล้วก็เลยเริ่มคุกคามเข้ามาหนักขึ้นหนักขึ้น โดยที่ข้อความที่พิมพ์มาหาของผู้เสียหายนะครับ เป็นเป็นเพจ เพจทางการของเขาเลยนะครับหรือไลน์ทางการเขาเลยครับ เป็นชื่อแบบ ชัดเจนเลยครับ โดยที่ผมคิดว่าการที่จะดูแลผู้สูงอายุ หรือว่าดูแลผู้ป่วยครับมันก็ต้องมีใจที่ ดีแล้วก็อ้อมอารีครับ แต่ว่าอันนี้คุณแบบด่าแบบเสียหายแล้วบอกว่าจะจ้างที่ยามารุมโทรมลูกเดี๋ยวจะมายิงจ้างมือปืนมาฆ่า คือผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องครับ ก็เลยวันนี้ครับก็พาผู้เสียหายมาร้องเรียนร้องกองปราบในเรื่องของหมิ่นประมาทแล้วก็การถูกข่มขู่ครับ เพราะว่าตอนถึงวันนี้ครับก็ยังมีทักมาตลอดครับ
ดูแล้วบัญชี account เขาไม่ใช่เป็นอวตารนะ ทางการเขาเลยนะ
ทางการเลยครับบัญชีทางการเลยครับพิมพ์มาเองด้วยพิมพ์แบบข้อความแบบหยาบคายเสียหายมาก ซึ่งผมคิดว่าคนที่ดูแลผู้สูงอายุดูแลผู้ป่วยนะไม่ควรจะใช้คำพูดหรือว่ามี mindset แบบนี้ครับ ผมว่าดูแลคนอื่นจะไปดูแลคนอื่นยังไงในเมื่อ mindset คุณแบบ แย่ไปแล้วครับ
ตัวตัวทนายเนี่ยมองแล้วมันเป็น สาเหตุมันเกิดจากอะไร
สาเหตุน่าจะเกิดจากการที่อยู่กับธุรกิจมาขอดีลธุรกิจแล้วทางฝั่งนี้ไม่ไม่โอเค ก็เลยมีความโกรธ มีความโกรธแล้วก็เลยไปโพสต์ discredit พอ discredit โดนฝั่งนี้แจ้งความไปก็ไม่พอใจพอไม่พอใจปุ๊บก็เริ่มคุกคามมาเรื่อยๆ ครับจนถึงวันนี้ครับ แจ้งตำรวจแล้วนะครับตำรวจเคยโทรไปหรือออกไปเรียกไปแล้วก็ ยังคุกคามอยู่ดีครับ ก็ไม่ได้มี
มาไหมมาพบตำรวจนะ
ครับ
เขาไปพบตำรวจใช่ไหมเขาถึงได้มาบอกว่าให้เราไปถอนแจ้งความ
ครับมาครับ ถูกต้องครับ แต่ว่าฝั่งเราเรารู้สึกว่าได้รับความเสียหายมาก
ได้ถอนไหม
ไม่ได้ถอนครับ
ได้ถอน
ใช่ครับ
คดีก็ยังคาอยู่
ใช่ครับ เพราะเพราะเขาไม่ได้มีความสำนึกผิดเลยครับ เขาก็ยังโพสต์ด่าโพสต์เอาเฟซอวตารหรือว่าเอาแอคหลุมนะครับ เข้าไป discredit ตลอด ครับ จนทำให้รับความเสียหายก็คือลูกค้าครับก็ทยอยคืนสัญญาครับก็ทยอยเลิกจ้างไป เสียหายก็เดือนละเกือบล้านนะครับ
ก็คือพูดง่ายเดี๋ยวก็พาน้องเนี่ยก็เข้าพบพนักงานสอบสวนนะฮะก็อยากจะได้ดูแลเรื่องความปลอดภัยและอาจจะให้ประสานไปที่สน.บุคโลแล้วก็สน.บางเขนต่อไปครับแล้วอีกอย่างฝากฝากเรื่องน้องด้วยเพราะว่าเราเปิดวิชาชีพอย่างเงี้ย ก็ดูแลคนแก่ทั่วประเทศเนี่ยเมื่อกี้ก็ย้ำกับน้องก็ฝากว่ายังไงก็แล้วแต่ดูแล พี่น้องประชาชนนะแล้วก็คนเฒ่าคนแก่แต่ผมก็ขอย้ำให้สติว่าอย่าทำร้ายคนแก่ฮะ เราก็ด้วยดูแลด้วยความสุจริตใจและความจริงใจ ขอย้ำฮะอย่าทำร้ายคนแก่เรามีหน้าที่ ดูคนแก่ก็ต้องรักษาสิทธินี้ไว้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ให้น้องก็ดูเอกสารครับ ช่วยผู้สื่อข่าวฟัง
นี่เป็นข้อความบางส่วนนะครับที่
บางส่วน
เขาใช้ลายทางการของเขาพิมพ์มาครับขออนุญาตปิดชื่อไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าดูคำพูดคำจาครับ คนที่ดูแลผู้สูงอายุดูแลผู้ป่วย พิมพ์มาแบบ มาขู่มาด่าอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่า ได้เลย แค่บางส่วนนะครับ อ่าดูดู โอเค
เขาจะจ้างมือปืนมาค่ะ
พูดดิ
มาทำร้ายเรามายิงทิ้งอะค่ะสามหมื่นบาท แล้วก็
มายิงใครทั้งทั้งใครยิงใครมั่ง
ยิงตัวเราอะค่ะ แล้วก็ลูกสาวเรา
เป็นเงินเท่าไหร่ฮะจ้าง
สามหมื่นบาทค่ะ
อ๋อเจออีกแล้ว
เดี๋ยวไป
บัตรประชาชนให้
นี่ไม่ต้องมาถ่ายตรงนี้เลยตาอ้วน
นี่เลยครับ ที่ผลแม่หายเลยบอกว่าอยู่